ครับตอนนี้ผมอยู่ที่โค้งปากพลีนะครับ มีอุบัติเหตุรถชน เสาไฟฟ้านะครับทำให้ไฟดับ รถที่ชนไปไหนครับ
นู่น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 
อ๋ออยู่นู่นเหรอครับ ครับรถที่ชนก็อยู่คาไฟแดงนะครับ พอดีถ่ายกลางคืน แสงมันจะดูยากนิดนึงนะครับ ก็ทำให้จากการชนก็เนี่ยทำให้เกิด ไฟดับบางพื้นที่นะครับ อ๋อเสียหาย10ต้นใช่ไหมครับเสาไฟเสียหายประมาณ10ต้นนะครับ โค้งนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อยมากนะครับใครผ่านแถวนี้ก็ ระวังระวังกันด้วยความระมัดระวังนิดนึงนะครับ ก็มีไฟดับเป็นวงกว้างนะครับแต่เห็นว่าการไฟฟ้ามีการจ่ายโหลด สลับสวิตช์โหลดกันบางพื้นที่นะครับทำให้ เริ่มใช้ไฟได้แล้วนะครับ
กี่โมงอะไรล่ะ ตั้งกันกี่โมง
ครับส่วนรถที่ชนนี่ อย่าไปจอดตรงนู้นแล้วนะครับ บริเวณก่อนถึงโค้งนิดนึงนะครับ ช่วงนี้ไฟแดงก็ใช้ไม่ได้นะครับ ไฟจราจรก็ใช้ไม่ได้นะครับใครผ่านนี้ต้องระมัดระวัง กันนะครับ
โอ้ชิบหายเลยแล้วฟ้าแม่งแรงชิบหาย
นี่เป็นสภาพนะครับ สภาพเสาไฟที่โดนชน แล้วก็ดึงเสาต้นอื่นหักไปด้วยนะครับ ครับดูนะครับหักไปข้างในเลยนะครับ ไฟมันไม่ถึงครับไฟผมมันไม่ถึงนะครับหักไปตรงนู้นเลยนะครับเขาบอก10ต้นนะครับ
รู้ว่ามันนานแต่ก็
เป็นหมอน้อย ไปโรงพยาบาลเลย
ใครผ่านโค้งนี้ก็ระมัดระวังนะครับไม่ใช่ครั้งแรกนะครับชนมาหลายครั้งแล้วนะครับ
เดือนนี้ สามละ
เดือนนี้3 ครั้งแล้วนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็บอกมานะครับ
สามครั้งแล้วฮะ ไม่ใช่ฮะผมสจสมพงศ์ครับ
อ บตนะครับขอโทษทีครับสจนะครับ
สจ สมพงศ์ครับผม
สจมาดูแลนะครับ
สามครั้งแล้วครับ
ครั้งนี้3พอดีมืดมองไม่เห็นครับโทษที
ออกมาดูแลสามครั้งแล้วไม่เป็นไร
ครับผม
เพราะว่ามัน ที่นี่เราคาดการเองนะว่า คือโค้งเนี่ยมันโค้งขวาใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ถนนมันเอียงซ้าย
อ๋อ
มันเอียงมาทางซ้ายก็เลยรถเนี่ย ที่ข้ามมาผมว่าอาจจะเกิดการสะบัดหรือเสียหลัก
อืมครับผม
นะฮะ ครับถ้าท่านสังเกตนะในโค้งมันโค้งขวาใช่ไหม
อืม
แต่ถนนมันเอียง
อ๋อ
ลาดไปทางซ้ายเนี่ยนะ
ครับผม
ฮะที่ดูจากตาเปล่าเนาะ
ครับผม
เสาไฟหักหลายต้นเลยฮะ
เห็นครับ
ก็เลยมาดูเพราะว่าเมื่อกี้รับแจ้งจาก ไฟฟ้าอำเภอบางพลีน่าจะ ไฟดับหลายชั่วโมงอาจจะถึงเช้าเลยนะอาจจะถึงเช้า
อ๋อครับ อ๋อครับ
เมื่อกี้เลยแจ้งประชาสัมพันธ์ให้ ชาวบ้านทราบแล้วอาจจะถึงเช้าเลยเพราะมันกระทบไปถึงตำบลโคกไม้ลายเลยฮะ
อ๋อ อ๋อครับ
ถึงโคกไม้ลายเลย
ก็ไฟดับเนี่ยครับกระทบถึงโคกไม้ลายนะครับตามท่านสจบอกนะครับ
ครับ
แล้วก็อาจจะถึงเช้านะครับเพราะว่าไฟหักถึง10 ต้นนะครับ
ครับ
ขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ
ครับผมครับผมสวัสดีครับ
ก็ประชาสัมพันธ์ให้ทราบนะครับสำหรับบางพื้นที่อาจจะไม่สามารถใช้ไฟได้นะครับเพราะเสาไฟหักเยอะมากเลย10 ต้น นะครับผมก็มาแจ้งให้ทราบเท่านี้นะครับก็เดี๋ยวคงไปนะครับเพราะว่า คงต้องรอเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าเขามาทำงานนะครับ แล้วก็ฝากประจำพันธ์นะครับ ไฟดับไปถึงโคกไม้ลายเลยนะครับ แต่บางพื้นที่ไฟฟ้าเขาก็มีการสวิตช์โหลดให้นะครับแต่บางส่วนก็ไม่สามารถทำได้นะครับ ก็คงต้องรอนานเลย ใครจะผ่านโค้งนี้ก็ระมัดระวังบ้างนะครับ เพราะว่ารถก็ยังที่ประสบเหตุก็ยังจอดขวางอยู่ ขับรถกันด้วยความระมัดระวังนะครับผม สำหรับวันนี้ก็คงลาไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ